ปิดแบบนี้ส่วนตรงนี้
ครับท่าน
ชอบอ่ะ
ว่านเก้าเจ็ด
เรารับประกันให้หนึ่งปีนะคะและตรงนี้เรามีหูหิ้ว หาง่ายสะดวกมากแล้วก็ใส่ไปปุ๊บ
ว่านเก้าเจ็ด
ปุ๊บเราใช้นิ้วเดียวเท่านั้น
พิมพ์พระรอดเล็ก
ใช้นิ้วเดียวในการกำกับเลย
ครับองค์นี้ไข่ขึ้นสวยงามมากครับท่าน พระชาวบ้านชาวบ้านอีกแล้วครับท่าน
กดนะคะอย่ากดแค่เกินสามสิบวินาทีนะคะแป๊บเดียวเนื้อก็แหลกละเอียดแล้วให้ดู
เฮ้ยชอบเสียงเนี้ย
ชาวบ้านเก่าเก็บ
เสียงนี้มันเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยังพูดไม่จบเลยอะไรเธอ
แหลกแล้วเดี๋ยว
เอาจริงเหรอคือเสียงเนี้ยเราเรามั่นใจได้เลยว่าต่อให้เรามองไม่เห็นภาพก็มั่นใจว่ามันจะละเอียดละเอียดจริงอะ
ละเอียดจริงแล้วเดี๋ยวให้ดู
ครับพระชาวบ้านแต่แท้จริง ๆ ครับก็หวงครับ
เหนียวที่มันปั่น
เหมือนผมนะครับหวง
คุณผู้ชมนี่คือเนื้อวัวนะนี่คือเนื้อวัว
แต่ออกให้มัน
ก็ลำบากแต่แป๊บเดียวไม่ถึงนาทีดูสิทุกอย่างละเอียดแล้ว
ใช่มา
ครับ
รีบกดตอนนี้
ให้โลกรับรู้มั่งครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือความพิเศษของมอเตอร์
ของ
มีสองปุ่มกดนะจากเดิมมีหนึ่งตอนนี้กลายเป็นสอง
ชาวบ้านก็มีดีครับท่าน
แปดพันรอบต่อหนึ่งนาทีที่สำคัญ